สวัสดีค่ะ มาฟังดวงรายสัปดาห์นะคะสำหรับใครที่เกิดในปีระกานะคะ ในทำนายในช่วงของวันที่ 31 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม พศ 2568 ค่ะ เรามาฟังค่ะปีระกาคะนะคะ เจ้าชะตาได้ไพ่ขึ้นมา The Sun เลยนะคะไพ่ The Sun บ่งบอกถึงความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จความรอคอยนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ แต่จะบอกว่าคุณได้ไพ่สิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมแต่ว่าสถานการณ์นะคะ สิ่งแวดล้อมของคุณอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ มันขึ้นไพ่ได้ไพ่ Five of Swords แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะโอกาสของคุณน่ะมันมาถึงแล้ว แต่ปรากฏว่าสถานการณ์รอบข้างไม่เอื้ออำนวยค่ะนะคะสำหรับคนปีระกา เพราะฉะนั้นในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยโอกาสอะไรที่คุณหวังไว้อะในสิ่งที่คุณกำลังมองเห็นในสิ่งที่คุณกำลังจะหยิบจับต้องได้แล้วอะมันเหมือนจะดีนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีไพ่ขึ้นมามาตัดรอน มันทำให้สถานการณ์สิ่งรอบข้างที่มากระทบตัวคุณน่ะมันทำให้สิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยนะคะมันลดลงครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าความคาดหวังอะไรของคนปีระกานะคะ มันจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องที่เราไม่สบายใจนะคะ และเรื่องที่เราคาดหวังไว้อะมันจะถูกลดทอนลงนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยค่ะนะคะสำหรับในกลุ่มของคนที่กำลังมองหางานอยู่นะคะสำหรับใครที่มองหางานหมอพิมพ์มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้งาน แต่มันเหมือนว่าจะได้เริ่มละนะคะ ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีและแต่เพียงแต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้มันยังไม่ได้เริ่ม มันยังติดเกี่ยวกับเรื่องบางคนได้งานจะต้องไปติดเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะ ปัญหาที่เราจะต้องไปแก้ไขต่างๆนะคะ บางคนมีโอกาสได้งานเข้ามาแล้วแหละนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันรอระยะเวลา มันเหมือนจะได้เริ่มแต่ว่ามันเหมือนว่ามันถูกเลื่อนออกไปนะคะ หรือว่าการงานของเราหยุดชะงักนะคะ ในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ หรือแม้กระทั่งคนที่มีงานประจำทำนะคะ คนที่มีงานประจำทำเนี่ยนะคะ ในองค์กรของคุณคนรอบข้างของคนรวมถึงบริวารของคุณเนี่ยนะคะ เขาจะเหมือนกับประมาณว่า ไม่ได้สนับสนุนนะคะ ในสิ่งที่คุณกำลังทำหรือเป้าหมายที่คุณวางไว้เท่าที่ควร ถ้าคุณมีลูกน้องบริวารทำงานให้คุณไม่เต็มที่นะคะ หรือจะทำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ให้เราทำให้คนปีระกาเนี่ยจะต้องไปวิ่งเต้นต้องเข้าไปแก้ปัญหาทีละเปราะทีละเปราะให้มันคลี่คลายลงไปได้ นะคะ แล้วปรากฏว่าคนปีระกาเนี่ยนะคะ แก้ไขได้ เพียงแต่ว่ากว่าจะแก้ไขได้อะมันทำให้คนปีระกาเบื่อกับปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะ ที่แก้ไขปัญหาได้ปัญหาใหม่ก็มาอีกแล้ว มันทำให้คุณเหนื่อยเท่านั้นเองค่ะ นะคะ แต่คุณมีศักยภาพแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของการงานสำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวต้องการที่จะลงทุนนะคะ ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของคุณบางคนจะต้องแบบเขาเรียกว่าเปิดตัวสินค้าใหม่อะไรพวกนี้งานจังหวะพวกนี้นะคะ บางคนก็จะถูกเลื่อนออกไป นะคะ แต่ว่าที่มองเนี่ยนะคะ หรือบางคนที่จะต้องใช้เงินจำนวนมากที่เราจะต้องมาจัดการบริหารจัดการเกี่ยวเรื่องธุรกิจในองค์กรของคุณก็มีนะคะ ช่วงนี้นะ บางคนจะทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการกู้การยืมเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าที่หมอพิมพ์มองนะคะ อาจจะได้ไม่เต็มจำนวนที่คุณคาดหวัง หรือต่อให้เร็วๆนี้นะคะ ใครที่รอเงินอยู่นะคะ ก็มีโอกาสได้ แต่ถ้าได้มาปุ๊บคุณจะต้องไปเคลียร์ปัญหาเก่าที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เช่นอะไรบ้าง มีบิลค่าใช้จ่ายนะคะ เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยค่ารักษาพยาบาล นะคะสำหรับเรื่องเงินนะ มันมีโอกาสเข้ามานะคะ มีโอกาสเข้ามาค่ะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของช่องทางเกี่ยวเรื่องของการเงิน บางคนจะได้งานจากไหน บางคนไปวางแผนกู้เกี่ยวเรื่องของกรมธรรม์บ้างนะคะ บางคนก็จะได้เงินเป็นลักษณะของการแบบเขาเรียกว่า ป่วยนะคะเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภบางคนป่วยแล้วก็ได้เงินนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ทำประกันไว้หรือว่า เงินอะไรที่คุณรอคอยนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ว่ามันเข้ามาแล้วจ่าย ซึ่งรายจ่ายหมอพิมพ์บอกว่ามันมีรายจ่ายที่รออยู่แล้ว นะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีมาให้จ่าย เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีระกา นะคนที่เกิดในปีระกาน่ะจะบ่งบอกว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของคุณเยอะมากนะคะ การงานมีเข้ามาให้แก้ไขปัญหานะคะ ลูกน้องบริวารนะคะทำงานให้เราไม่เต็มที่ เป็นว่าคนปีระกาต้องเหนื่อย เพราะคุณจะต้องมีความรับผิดชอบเยอะ บางคนมีงานประจำอยู่ด้วยนะคะ งานก็เข้ามาเยอะนะคะ บางคนต้องการที่จะปิดจ็อบเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ หรือว่างานอะไรที่มันแบบมันนัดมันเขาเรียกว่ามันถึงดีลที่ต้องจบอะแต่มันยังไม่จบ การงานล่าช้ากว่าที่เราเป็น นะคะ อันนี้นะคะ การวางแผนพูดง่ายๆหมอพิมจะสรุปว่าการวางแผนของคุณปีระกาไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ ถึงแม้งานจะจบแล้วแต่ยังไม่จบจริง อาจจะต้องมีรายละเอียดที่เราจะต้องเก็บ มีรายละเอียดที่เราจะต้องจ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ รวมถึงบิลค่าใช้จ่ายที่คุณรออยู่แล้ว บางคนก็ต้องจ่ายเกี่ยวเรื่องของค่าบิลค่ารักษาพยาบาล มีบิลรอจ่ายเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนปีระกานะคะ และสำหรับเรื่องการเงินบางคนจะนำเงินอนาคตออกมาใช้เช่นบัตรเครดิตนะคะ เงินกู้ยืมต่างๆ อะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดถามว่าถ้าเป็นตัวบุคคลในการช่วยเหลือ หมอพิมพ์มองว่านะคะ มีคนเข้ามาช่วยนะคะ ไม่มากก็น้อย แต่ว่ามองว่าจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเงินต่างประเทศไหมนะคะ เป็นคนไกลที่เข้ามาช่วยเหลือมากกว่าคนใกล้ตัวไหม เพราะว่าคนใกล้ตัวที่หมอพิมพ์มองเห็นแล้วว่า คือเป็นภาระให้เรามากกว่านะคะ ที่จะมาช่วยเหลือเรานะคะสำหรับคนปีระกาจ้ะ การค้าการขายล่ะคะเป็นยังไง การค้าการขายช่วงนี้นะคะ ถามว่ายังขายได้ไหมเน้นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะของฟุ่มเฟือยดีนะคะ ของฟุ่มเฟือยดีนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเด็กด้วยนะคะ ดีค่ะ แต่เรื่องของอาหารการกินหมอพิมพ์มองว่า เรื่อยๆนะคะยังไม่ได้ปังอะไรมากมายนะคะหรือว่ากลุ่มของคนที่ขายเรื่องยาอาหารเสริมพวกนี้ดีนะคะแล้วงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการติดต่อต่างชาติต่างภาษาให้ระวังเกี่ยวเรื่องของการเอกสารต้องรอบคอบนะคะสำหรับปีละกานะคะในสิ่งที่ต้องเตือนไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ตามช่วงนี้ความรับผิดชอบของคุณค่อนข้างที่จะสูงรายรับกับรายจ่ายไม่ balance กันให้บริหารการจัดการให้ดีนะคะ แต่ในตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยของคุณดีบางคนจะมีโอกาสวางแผนขึ้นบ้านใหม่ย้ายบ้านใหม่ดีนะคะตรงนี้นะคะบางคนจะไปหาซื้อที่ซื้อทางนะคะก็จะได้ที่ที่มันมีราคานะคะในดีสำหรับในอนาคตแต่ค่าใช้จ่ายสูงแน่นอนและในกลุ่มของปีระกาต้องการจะขายทรัพย์สินมรดกนะคะช่วงนี้ทรัพย์สินมรดกของคุณยังไม่ได้ราคาตามที่คุณอยากได้นะคะหรือจะโดนกดราคาเท่านั้นเองสำหรับคนปีระกานะจ๊ะ นะคะเรื่องของการเงินมีเข้ามาให้หมุนค่ะนะคะแต่มีเข้ามาจ่ายออกไปแน่นอนนะคะ มาดูเรื่องของความรักค่ะความรักเหนื่อยไหมคนปีระกานะคะมันเหมือนมีคนรักมีแฟนก็ช่วยเหลือเราไม่ได้อะมันเบื่อสถานะความสัมพันธ์มันเบื่อค่ะเบื่อกับที่เราจะต้องรอคอยนะคะ คือจนคนปีระกาเนี่ยไม่คาดหวังอะไรกับเรื่องของคนรักแล้วอ่ะบางคนถ้ามีปัญหากันแค่รอวันจบรอวันเลิกนั่นเอง นะคะมันเหมือนว่าคุณจะต้องแบบเป็นทั้งหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำแต่ในแฟนของเราเนี่ยมันเหมือนหวังพึ่งอะไรไม่ได้อะนะคะหวังพึ่งอะไรไม่ได้หรือว่าเขาคิดอีกอย่างเราคิดอีกอย่างความคิดมันไม่ตรงกันมันทำให้การพัฒนาการต่อยอดของคำว่าครอบครัวมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเนาะหมอพิมพ์ใช้คำพูดนี้ดีกว่าสำหรับคนโสดแล้วเนี่ยนะคะถ้าคนโสดเนี่ยหมอพิมพ์มองว่าสำหรับอยากที่จะมีคนเข้ามาถามค้ำชูเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่มีตำหนิเข้ามานะคะหรือเป็นคนที่ต่างวัยเข้ามานะเป็นแบบนั้นนะคะหรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าแต่ต้องใช้ระยะเวลาสำหรับคนโสดที่จะเจอคนดีๆเข้ามาแล้วกันช่วงนี้ก็เป็นว่าในรอบสัปดาห์นี้โฟกัสนะคะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองดีกว่านะคะตำแหน่งที่บ้านที่อยู่อาศัยดีให้โชคค่ะคุณขานะคะสำหรับปีระกาเนี่ยนะคะบางคนได้บ้านเลขที่ใหม่เข้ามานะคะบางคนได้สมาชิกใหม่เข้ามา ก็ถือว่าให้โชคเช่นเดียวกันแต่วันที่ดีของคนที่เกิดปีระกาของคุณคือวันที่1เลยค่ะวันที่1วันที่2ค่ะนะคะวันที่1วันที่2เลขบ้านเลขคอนโดให้โชค1 2 4 5 6ดี นะคะ วันที่1วันที่2วันที่4วันที่5และวันที่6ดีจ้านะคะสำหรับคนปีละกานะคะสุขภาพค่ะช่วงนี้สายตาปวดหัวค่ะคุณขานะคะปวดหัว มีเรื่องเข้ามากระทบนะคะมันเหมือนไม่ว่างเว้นหัวสมองเราไม่ได้พักเลยนะคะเป็นแบบนั้นนะหรือว่าความดันค่ะหรือความเครียดเท่านั้นเอง ถ้าเกิดใครผ่าตัดอยู่ร่างกายจะค่อยแข็งแรงมากขึ้นแต่ว่าต้อง follow นะคะเกี่ยวเรื่องของการรักษาด้วยนะจ๊ะถ้ารู้สึกไม่สบายใจเหรอคนปีระกาหมอพิมพ์แนะนำเลยทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพค่ะหรือกับให้กับมูลนิธินะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยนะคะยากไร้นะคะหรือบ้านพักคนชราได้นะคะ บริจาคกำลังทรัพย์ตามที่เราแบบไหวนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าไม่มีเวลาสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็ถือว่าเอาเป็นว่าทีละเล็กทีละน้อยค่ะ สะสมบุญไปเหมือนแบบเม็ดฝนที่มันตกลงมาจากฟ้าไม่ขาดสายนะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ก็เหมือนเขาเรียกว่าทำดีต้องได้ดีค่ะ คนปีระกาเป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะมาดูตัวเลขกันเลยค่ะ ตัวเลขบอกไปแล้วที่เลขที่บ้านเลขคอนโดนะคะ เลขที่บ้านเลขคอนโดนะ แล้วก็จะมีอะไรอีกบ้างนะคะ เลขหน้าไพ่ก็จะเป็นเลข 1991 ค่ะ 3993 1331 2112 และ 20 ค่ะนะคะ 4554 แค่นั้นแต่จริงไม่ค่อยโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของโชคเท่าที่ควรนะคะ ใครจะทำอะไรนะคะ การติดต่อการเจรจานะคะ ขอเน้นเป็นวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ วันจันทร์กับวันอังคาร วันจันทร์กับวันอังคารก็น่าจะเป็นวันที่ 5 และวันที่ 6 ไหมนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ การเดินทางค่ะคุณนะคะ การเดินทางถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนนะคะ การเลื่อน เพราะฉะนั้นการเลื่อนการผิดนัดการยกเลิกนัดอะไรพวกนี้นะคะ ก็วางแผนเกี่ยวเรื่องของการเดินทางดีๆแล้วกัน สุขภาพโรคเก่ากำเริบค่ะนะคะ หรือปวดเหงือกปวดฟันเนาะเอาละค่ะ เบาๆก็ปวดหลังอาจ้านะคะอ่ะนะคะทิศที่ถูกโฉลกของคุณนะคะ เท่าที่หมอพิมพ์มองเห็นนะเป็นทิศใต้แล้วกันนะคะ ทิศใต้สุขภาพบอกไปแล้ว สีเสริมดวงค่ะ หมอพิมพ์เน้นขอเป็นสีส้มและสีส้มสีแดงหมักสุกแล้วกัน สีเขียวได้ค่ะคุณนะคะ สีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มได้นะคะ สีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มสีม่วงได้เอาละค่ะ นี่คือดวงโดยรวมนะคะ ดวงโดยรวมของคนที่เกิดในปีระกานะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะ